หลังจากห่างหายกันไปโดนเนาะสบายดีมาเพลินทุกคนบบได้มาเหตุขีดโดนเบิบสำหรับมื้อนี้เนาะบมมีอย่างเชื่อมานานำเห็ดเกี่ยวกับคนที่อยาก cover เพลงเนาะและะ้วก็บฮูว่าเสียใจออโต้จูนนี่เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาเพลินกันได้เนาะอันอื่นมัดก็ให้เข้าอันเพิซตโตเนาะอันนี้สำหรับ ไอโฟนหรือว่าแอนดรอยนีย่ข้าพเจ้าก็บอกพูดกันเข้ามาพิมพ์เข้ามาโบโลโก้โตทอิดเลยตัวนี้มันเป็นแอปใช่่าใส่ออโต้จูนเนาะเฮดแนฮวเสียงบวมบ๊วยมันก็ห้องบอลเท่ากันเนาะสำหรับตัวนี้โรดมาแล้วครั้นี้ครับพเจ้าจะรดมาแล้วเนาะ,ะหลังจากโรดมาแล้วก็กดออกก่อนมันนี้มารดตัวที่สองเนาะ ดุคูมเมนเนี่มาโหลดตัวดุคูมเมนดุคูมเมนตัวทำอิสอะไรเนาะดุคูมเมนสำคัญเป็นตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ก๊อปปี้ลิงก์ลิงก์ที่ว่าจะมาโหลดไฟล์เขาตัวโบราโคฮันเนาะ <c oughs> หลังจากโหลดแล้วเนาะก็นะะเข้ามาตัวดุคูมเมนเนี่ยอ่า เร่มบอกไปอีกอย่างเข้าจะเอาลิงเพลงที่เขาหมากักยูมาจใสใ่เนอะเขาก็เข้า youtube เลยโอเคแล้วพิมพ์คำว่า,าเพลงใดก,ก็ได้สุดใจเนอะสุดใจสำคัญเขาต้องเขาต้องเบิ่งว่าเอาขราโอเกะอ่ะอาขอาาโอเกะปุ๊บอ่าหลังจากนั้นให้กดบอนตัวที่แชร์เนอะข้ามาแชร์ตัวนี้ แล้วก็ามากดคัดลอกลิงตัวนี้เนาะโอเคคัดลอกแล้วกลับมาเข้าดูคมเมนต์ตัวนี้เนหลังจากมาเข้าตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ดาวโหลด MP3 เนาะตัวนี้ค่ะพระเจ้าสกอ๊อบลิงไบยวน กล่องคลิปกดข้างแล้วกดเพจวากกดตัวนี้กดเบิร์แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะแล้วก็กดตอนก็รอฐานไว้นึงเนาะ โอเคหลังจากดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเราก็กลับขึ้นไปหนะ้าตัวนี้หลังจากกดเข้าตัวนี้แล้วก็เราก็กดออกเลยก็ไดอ่ากดเข้าก่อนเนาะเราเขา้ามาเขา้าบนดาวน์โหลดนะแล้ววันนี้เขามาเลือกเลยเนาะเพลงสุดใจนะแล้วเขาก็กด move แล้วก็กดเข้าไปดูคอมเมนต์นี่แล้วก็ move หลังจากนี้มันก็กำลังลอยหาวิเนาะโอเคเรียบร้อยเนาะวันนี้ครับามาเข้าแอปวอลาโคตัวนี้แล้วก็กดนี่แล้วก็กดตัวนี้ น้ำมันจะมาขึ้นอยู่นิล่ะโอเคขั้นมันหมดเห็นเหม็ต้องเข้าไปวนไฟล์ดูคูเมนแน่สุดใจ ข่าไฟน์หนึ่โอเคนะสุดใจโอเคจากนั้นก็รอท่าหนึ่อ่าบางโคตรตัวนี้อะไวนี้มันจะเป็นกดอัดไปเลยอ่าโอเคมันจะเป็นกดอัดไปเลย มาเจ้าอัดยูไรกันเลยอันนี้อัดยูไรกันเลยเลยเนาะตัวนี้มันจะเป็นแบบปั๊บเสียงมาแบบใดก็เลือกเอาทาใจเลยตัวนี้มันต้องได้ห้องสุดแล้วก็บันทึกไว้สำหรับคลิปนี้ก็คือจะมีคำนี้งล้วขอบใจเด้อเป็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ แต่คอมเมนมียังไม่เข้าใจ